ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะ มาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะว้าวมาอยู่กันในด่าน Escape The iPad Obby นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแข่งขันกับพี่ลิงอีกแล้วค่ะ ภายในระยะเวลาเนี่ย ยี่สิบ วินาที
ยี่สิบวินาทีเองเหรอพี่เล้งก็ชนะดิ
บ้าเกสล้อเล่น ยี่สิบ นาทีต่างหากแหละ
ขอสิบห้าไม่ได้ไหมอ่ะเกด
เดี๋ยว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 นี่คือขอกันตั้งแต่แรกเลยนะ
นะพี่ลิงรู้เลยยี่สิบมันนานไปอ่ะเกด
อ่ะได้ค่ะให้ สิบห้า นาทีละกันนะคะ แต่ว่าไม่ลดให้แล้วนะ คนละแค่นี้เท่านั้น
เย้ขอบคุณมากเลยแล้วบทลงโทษคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราต้องไปดูที่หลังคลิปนะคะ ว่าบทลงโทษเนี่ยจะเป็นอะไรนะ แล้วเดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่าว่าใครจะโดนจับแต่งหน้าเป็นตัวอะไร
เย้จริงอ่ะ
ใช่ค่ะ อาจจะโดนแบบเอาหน้าไปใส่เป็นตัวอะไรที่แบบฮาๆก็ได้
โอเคได้ไปเรงอนุญาตเลยแน่นอนสิบห้านาทีไปเรงต้องชนะอยู่แล้ว อันนี้เนี่ยนะผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีเก็ตไม่น่าได้หรอก
เดี๋ยวนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่ด่านที่เก้าแล้วนะคะ จากที่มองๆเนี่ยไม่น่าเยอะมากนะ
ใช่แต่ว่าพี่ริงมาสืบอยู่มันค่อนข้างยากเหมือนกันนะเกต
นั่นไง มาสืบได้ไงวะเกณไม่เคยเล่นด่านนี้มาก่อนเลย
อันแน่นอนพี่ริงมีสายลับบอกเลย
กำ โอเคค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ใครจะโดนแต่งหน้าคราวนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ พี่เกดเชื่อว่าน้องๆต้องเชียร์พี่เกดอยู่แล้วล่ะ
จะเป้ลิงถักขาเป้ลิงออกจะน่ารักบ้งเม้งอะเด่งเลงอะครับรักเป้ลิงกันไหมอะ
<laughs> น้องๆต้องรักพี่ลิงอยู่แล้วแหละใช่ไหม โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ
แกต้องแพ้แน่นอนจะเป้ลิงเหอะทำไมมันยังไม่ตายเลยวะที่พอตอนเล่นด่านอื่นตายตลอดเลยทำไมพอเล่นด่านนี้แล้วไม่ตายอะโคตรแย่เลยเป้ลิงเซ็งเลยอะ
โอ้ยใจเย็นดิ อันนี้น่าจะห้ามโดนสีแดง
รู้อีกทำไมไม่โดนวะเกน
พี่ลิงไม่ต้องกลัวนะคะ เกดไม่มีวันแพ้พี่ลิงแน่นอนอะ
กำกำเลยพลังจะต้องสู้ตาย
คนสุดท้ายเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบห้า อันนี้คือเกดบอกเลยนะ เกดไม่รู้นะคะว่ามีทั้งหมดกี่ด่านกันแน่ ถ้ามันมีหนึ่งร้อยด่านนี่คือเกดแพ้ทันทีเลยนะ เพราะว่ามันโคตรนาน อ่า ตอนนี้เนี่ยผ่านไปสองนาทีครึ่งแล้วนะคะ
นาทีได้นาทีสองนาทีแล้วเอ้ย
เกดจะไม่กดหยุด stop เลยนะ ถ้าตายก็คือตายนะ แต่จากที่ดูมุมมองนะ เกดมีโอกาสชนะ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อะไรป้าเล้งว่าป้าเล้งมีโอกาสชนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เอ้า <laughs> ได้ได้งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
แล้วคนแพ้ทำอะไรดีนะ
เกดคิดเอาไว้แล้วล่ะว่าจะเอาพี่ลิงไปทำอะไรนะคะ
ถ้าพี่เล้งก็คิดออกแล้วถ้าเกตแป๊บเกตจะต้องโดนทำโทษแน่นอนเยอะๆเลย
โอเคเยอะๆเลยนะคะได้ให้ทำอะไรยอมหมดนะ
จัดไปเลยวู้
โอเคจัดไปเลยนะ มางั้นเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราโอ้โหวันนี้ห้ามโดนสีฟ้านะ
แพเรงจะไม่กวนสมาธิเพราะแพเรงเชื่อว่าด่านมันเยอะ
ใช่เยอะมากเลยนะคะเราก็มีสิทธิ์ตายได้นี่เลยนะคะเส้นชัยอยู่ตรงนู้นเลยแล้วเรายังไม่ผ่านอีโค้งๆเนี่ยเยอะเลยนะตอนนี้เราอยู่สามสิบแล้ว เรายังไม่สุดโค้งทางนี้เลย
แพเรงบอกเลยว่าแพเรงมีโอกาสชนะเกตค่อนข้างสูงมาก
โอ้ย บ้าแล้วเหมือนว่าขอยี่สิบนาทีเหมือนเดิมเหรอพี่ลิงตอนแรกมันก็ยี่สิบก็ถูกแล้วอ่ะ
ไม่ได้ดิเกตเกตสัญญากับป้าลังแล้วว่าจะให้สิบห้าวิอ่ะ
สิบห้านาทีเป็นสิบห้าวิ
เออนั่นแหละสิบห้านาทีนั่นแหละนะขอร้องอ่ะ
ได้ได้ได้สิบห้าก็ได้นะคะเพราะคราวนี้เกก็เหมือนว่าจะมั่นใจว่า พี่ลิงจะโดนทำโทษอีกนะจะแต่งหน้าพี่ลิงให้เป็นเจ้าแม่นาคี
เจ้าแม่นาคีเหรอไม่เอาเอาเพิงพันนางดิ
โอ้ ได้จัดไปค่ะโอเคคนแพ้นะโดนแต่งหน้าเพิงพระนางโอเคป่ะ
อ้อยก็สวยอะดิเกตมันไม่ตลกอะ
ไม่เป็นไรเราจะเพิ่มจุดฮาฮาได้นะมันไม่มีทางที่มันจะมันมันจะไม่ตลกอะเอาจริง
ก็ได้ได้เลยเดี๋ยวไปเล็งดูเลยว่าใครจะโดนจับเป็นเพิงพนังอ่ะเกตโดนแน่นอนเพราะตอนนี้เนี่ยสี่นาทีจะห้านาทีอยู่แล้วเกตรู้เปล่า
โอ้ยพี่ลิงเราไม่มีทางโดนหรอก ไม่ไงหมดโค้งแรกแล้วเดี๋ยวเกตค่อยเลดูนะคะตอนนี้เนี่ยเกตยังไม่ตายเลยสักครั้งเดียวด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกตคิดว่าเกตน่าจะรอดอยู่เดี๋ยวนะอีกกี่โค้งก็ไม่รู้น่าจะอีกประมาณสองโค้งเนาะแล้วถึงจะถึงเส้นชัยนะคะโอ้ยยากมากนี่นะโค้งทางนี้ไปถึงนี้หนึ่งเนาะเราก็ถึงแล้วนะ
โอเคเกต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 ไปเลยขอโทษเกตอย่าเลยนะขอร้องเลยสิบนาทีได้ไหมอ่ะ
ไม่จะบ้าตายเหรอสิบนาทีไม่มีทางอ่ะ โอ๊ย
<laughs> สมน้ำหน้าตายแล้ว
กด skip แม่งละรัวเลย
จะบ้าตายทำไมต้องกดพี่เล้งไม่ชอบ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเมื่อกี้เรามาทางนี้ใช่ไหม
เย่เกตโดดผิดเกตโดดผิดทาง
ห้านาทีแล้วนะคะโอเคจะทำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ตอนนี้เนี่ยตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากเลย ไปแล้ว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 โอ้ย โอ้ยิ่งหลังๆมันยิ่งยากอ่ะเกก็ว่าแล้วทำไมพี่ลิงเขาถึงมั่นใจมาก
พอแรงมาลองโดดเองดูแล้วมันยากจริงๆนะ
โอ้ย เข้าใจพี่ลิงแล้วค่ะทำไมเขาถึงกล้าท้าเกสนะคะฮึบอืมแต่เราก็ต้องทำให้ได้เนอะมันไม่ได้ยากเกินเกินความสามารถหรอกเพราะว่าแกทำได้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ไปลิงเชื่อว่าแกตายอยู่แล้วอ่ะ
กรรมเดี๋ยวนะอันนี้เราต้องเหยียบบนนี้เนาะ
โอเคค่อยๆเดินไปเลยเกตร่วงเลยก็ดีนะแป้ลิงบอกเลยว่าร่วงเลยก็ดี
อุ้ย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 โอเคตรงนี้ไม่น่ายากตรงนี้ไม่ยาก
ยากหมดแหละแป้ลิงบอกเลยยากอะไรก็ยาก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 
เดี๋ยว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 เออใช่นี่ไงมันจะค่อยๆยากขึ้นเรื่อยๆเนาะฮึบอืมเราต้องซูมเข้ามาอีกไม่งั้นมันจะไม่เห็นโอเคเรียบร้อยโอ้โหที่กลโกงที่กลโกงอันนี้เราต้องใช้ทริคกลโกงอย่างไวเลยค่ะอย่างไวเลยสีแดงแน่ๆ
โว้ยเกตอย่าเพิ่งรู้ดิ
เฮ้ยมันมีจุด save ตรงนี้ถ้าเกิดร่วงตายเนี่ยยังไงมันก็ยังมีจุด save อยู่นะเอ่อไม่ใช่สีน้ำเงินสีเขียวนั่นเองโอเควู้
เกตตุกเขาเกตตุกเขาจะเจ็ดนาทีแล้วเกตไปลิงบอกเลยว่าเกตไม่มีทางทำได้หรอก
กรรมเป็นการให้กำลังใจที่ดีมากเลยนะพี่ลิงบอกเลยโอ้โหอันนี้มีอุปสรรคอีกด้วยนะ
อุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน
ว้าวโอ้โหร้องมาเป็นเพลงพี่ลิงนี่มาเป็นเพลงเลยทีเดียวฮึบอ๋ออันนี้ไม่ใช่นะคะฮึบอ่าอันนี้โอเควู้วู้ เอ เอฟ ก็มาพี่ลิงร้องเพลง Academy Fantasy ได้ด้วยนะอึบอ่าเรียบร้อย
เกตทำไมไม่ตายเลยวะ
ก็ตายไปแล้วครั้งหนึ่งไง
ก็แค่ครั้งเดียวเองอ่ะทำไมไม่ตายบ่อยๆอ่ะดูดิเพิ่งเจ็ดนาทีเองอ่ะจะครบทั้งของแล้วอ่ะ
เดี๋ยวอันนี้เราแบบมันจูซีดูดีมากเกดบอกเลยเพราะว่าเจ็ดนาทีใช่ไหมเนี่ยเรายังไม่ถึงสุดเลยนะคะแต่เกดไม่รู้ว่าด่านหลังๆเนี่ยมันจะยากกว่านี้ไปอีกหรือเปล่านะ
ใช่ใช่ใช่บอกเลยหลังๆยากมากเลยอย่าไปลิงแต่ว่าถ้าให้ยี่สิบนาทีนะแป้ลิงบอกเลยว่าแป้ลิงผ่านแน่นอนเพราะฉะนั้นก็ต้องเวลานี้แหละ
โอเคสิบห้านาทีเนาะป่ะแล้วก็พี่เกดคิดออกแล้วว่าจะแต่งหน้าพี่ลิงแบบเพิงพันนางนะฮะแต่ว่าพี่ลิงจะทำโทษอะไรเกดอ่ะ
ไม่รู้ไม่บอกอาจจะให้แต่งหน้าตลกอะไรก็ไม่รู้ไม่บอก
เอ้าไม่บอกอีก
จริงให้เราตื่นเต้นเอง
โอเคได้โอเคจะทำอะไรก็ทำนะคะตอนนี้เนี่ยแปดนาทีแล้วจะแปดนาทีแล้วทุกคนอันนี้โอ้
เย้ดีใจดีใจโอ้ยดีใจดีใจแค่ดีมากเลยนั่นเนี่ย
โอเค <laughs> น่าจะมีทั้งหมดนะคะแปดสิบด่านนั่นเองแกคิดว่าถ้ามีแปดสิบด่านเนี่ยโอ้โหพี่ลิงโคตรได้เปรียบเลยอะพี่ลิงขี้โกง
โกงอะไรไม่เลยไม่เคยโกงแต่ลิงไม่เคยเป็นลิงโกงใครนะ
โอเคโอเคโอเคไม่เคยโกงใครไปแล้วก็น่าจะเส้นละยี่สิบนะคะโอ้ยจะทำได้หรือเปล่าเนี่ยตอนนี้เนี่ยแปดนาทีกว่าแล้วด้วยนะ
แกต้องทำได้อยู่แล้วล่ะแพลิงเชื่อว่านะเพราะว่าเกตแม่งโคตรเทพเลยโคตรงันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลิง <laughs> โอเคค่ะกำลังค่อยๆกระโดดไปนะคะเราไม่ค่อยรีบมาก
เราไม่เคยรีบมากเหรอรีบมากเกตค่อยๆกระโดดไปไม่ต้องรีบมาก
เพราะว่าเกตแบบเหมือนแบบมีผลรู้ผลออกมาอยู่แล้วไงว่ายังไงพี่ลิงก็ต้องแพ้ป่าวะ
อะไรอ่ะพ่อลิงไม่มีทางแพ้หรอก
แพ้มี
เขาให้กำลังใจเกตตลอดก็ไม่เคยให้กำลังใจแม่ลิงน้องๆต้องให้กำลังใจแม่ลิงรู้เปล่า
เออ ได้ได้เดี๋ยวเกดบอกให้น้องๆเชียร์พี่ลิงแล้วกันนะคะดูซิว่าน้องๆเขาจะเชียร์ใครเดี๋ยวรอดูน้องๆเขาเขียนใต้คลิปนี้ดูแล้วกันนะว่าน้องๆเขาจะเชียร์ใครมากกว่ากันนะนะ
โอ้ยแกก็ต้องโดนเชียร์เยอะอยู่แล้วอะว่าอะไรงั้นแล้วอะ
เดี๋ยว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 
งั้นเลิกเล่นไม่เอาแล้ว
เอาเหมือนจะรู้ไงว่าตัวเองจะแพ้ไงก็เลยแบบว่าป๊อตไงป๊อตเลิกเล่นอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
เปล่าเพราะดูดูแล้วเนี่ยจะสิบนาทีแล้วเกตน่าจะโดนมากกว่าแพ้ริงบอกเลย
กำเออจริงด้วยนะคะทุกคน โอ้ยจะสิบนาทีแล้วอะตาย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 แน่ตอนนี้เนี่ย น่าจะมีหนึ่งร้อยด่านนะคะจากที่สังเกตดูนะคะอุ้ยถ้าหนึ่งร้อยด่านนี่คือแบบโอ้โหสูสีดูดีมากนะคะไม่รู้ว่าใครจะโดนทำโทษนะเนี่ยไปเลยไปเลยแต่ว่าจากที่เกดเห็นนะน้องๆชอบแชร์ภาพพี่ลิงมากกว่าพี่เกดนะคะไม่ค่อยมีคนแชร์ภาพ ภาพของเกดมากนักนะ โอเคเราดูซิว่ามันออกทางไหนละเนี่ย ไหนมาเนี่ยมันไปยังไง ฮึบ โอ้ยมันไปยังไงอะ ออกอ๋อนี่ไงเราเจอแล้วนี่ออกรูนี้ค่ะโอ้ยโอ้โหยากมากแบบนี้ยาก เอาแล้วเอาแล้วสิบนาทีแล้วพี่ลิงเกตขอร้องละสิบยี่สิบเถอะ
จะบ้าตายไม่ได้ไปเลยจะบอกว่าให้แค่นี้นะโอ๊ย
โอ้ยใจแล้วตาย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 แล้วไม่เป็นไรค่ะเราค่อยๆไปนะคะตอนนี้สิบนาทีกว่าแล้วนะคะไม่รู้ว่าเกตจะทำได้หรือเปล่านะคะ
แกก็ต้องทำให้ได้เบริงเชื่อว่าแกทำได้อยู่แล้วแหละ
เอ้า โอ้โหเรียบร้อยค่ะ
เย้เกตเก่งมากค่ะสิบเอ็ดนาทีแล้วอีกสี่นาทีเบริงบอกเลยว่ายากยากบอกเลย
โคตรสูสีบอกเลยนะคะตอนนี้ เอ่อลดด่านให้ไหมพี่พี่ลิง
ไม่ได้ก็ต้องร้อยด่านไง
ร้อยด่านเลยเหรอโหมันมันเกินไปไหมเนี่ยมันเกินไปไหมโอ้ยตอนนี้สิบเอ็ดนาทีแล้วอะทุกคน ขอสิบหกเถอะนะ
ไม่ได้ต้องสิบห้าแกต้องโดนทำโทษบ้างเหอะป้าเล็งนอนอยู่คนเดียวเลยนะป้าเล็งยังไม่โวยวายเลยนะ
นี่คือไม่โวยวายใช่ไหมนี่คือพี่ลิงโวยวายหนักมากเลยนะแต่ว่าโอเคไม่เป็นไรตอนนี้เหมือนเห็นเส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วนะคะ
ใช่ใช่พี่เล็งตื่นเต้นนะโอ้ยตื่นเต้นนะแกจะโดนทำโทษว่าไม่อยากโดนเลยอะขนลุกเลยอะเงอเงอเออกว่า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 จะโดนทำโทษนะเกต
พี่ลิงไม่โดนหรอกเชื่อเหอะนะเกตนี่แหละจะเป็นคนโดน <laughs> เพราะจากที่ดูๆแล้วโคตรไกลเลยอะ
ไม่ไกลแล้วใกล้จะถึงแล้วเกตน่าจะมีร้อยด่านอีกแค่สิบสี่ด่านเวลิงว่าเกตทำได้แน่เลยอ่ะเออเวลิงขอโทษจะทำอะไรเวลิงล้นหลางเลยนะเงอ
ไม่รุนแรงหรอกอาจจะแต่งหน้าเป็น อ่าภาพในฉากของเรื่องเพลิงพระนางนะ ตัวพญานาคอะไรอย่างนี้ก็สวยงามดีนะพี่ลิง
จะบ้าตายปวดหัวมากเลย
โอเคโอเค แต่งหน้าสวยๆนะคะ แบบอ้ำพัชราภาอะไรอย่างเงี้ยโอเคปะพระนางอนันตะอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมโอเคได้
ใจเลยใจเลยเย่เย่อย่าแต่งหน้าน่าเกลียดนะเกด
ได้เราจะแต่งแบบสวยๆนะคะ เป็นแบบจะหล่อเท่เลยอะพี่ลิงรู้ป่ะแบบเกาหลีเกาหลีเลยดาราเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
จริงเปล่าเดี๋ยวเพลงจะคอยดูนะถ้าเพลงแพ้แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพลงชนะเดี๋ยวเพลงจะแต่งหน้าเกตแบบดาราเกาหลีบ้างเอาโอเคปะ
ได้ได้เอาแบบว่าเป็นแบบดาราเกาหลีสวยๆแทยอนอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ
ได้ได้จะไปแล้วจะได้
อึบโอเคอันนี้สีดำสีเมื่อกี้สีแดงเนาะอันนี้เป็นสีฟ้านะคะคิดอยู่แล้วมันต้องสลับกันโอ้โหตอนนี้เนี่ยจะสิบสามนาทีแล้วนะคะแล้วก็เส้นชัยเนี่ยอยู่ข้างหน้าด้วยข้อสูสีดูดีมากตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยอะบอกเลยว่าใจเต้นตึกๆมากเลยนะคะว่าใครจะชนะนะคะไปแล้ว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 โอเคเรียบร้อยค่ะตอนนี้อยู่ที่ด่านเก้าสิบหกแล้วนะคะอีกแค่สี่ด่านเท่านั้นนะคะแล้วก็อีกระยะเวลาอีกแค่สอง สองนาทีดูซิว่าเกจะทำได้หรือเปล่านะคะ
จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าเพลงเชื่อว่าแกต้องทำได้แน่นอนเลยไงไม่เลงโคตรแย่เลยไม่น่าแข่งกับมันอีกแล้วน่ะ
ก็พี่ลิงเป็นคนท้าเกตเองหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะแต่รู้แค่ว่าเดี๋ยวแกจะได้แล้วเนี่ยช่วยตายตรงนี้สักหารอบได้ไหมอ่ะ
ไม่ไม่
ให้เพลงได้สมศักดิ์ศรีหน่อยเถอะ
โอเคตอนนี้นะคะเราถึงเส้นชัยอุ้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 ยทำไมออกไม่ได้อุ้ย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 
ออกไม่ได้ก็นับเวลาอยู่งั้นนะเกด
อู้ตายแล้วเรียบร้อยค่ะหยุดเวลาเย่ตอนนี้เนี่ยเพิ่งสิบสามนาทีกับสี่สิบวิเท่านั้นเองนะคะเย่เรามาดูที่เส้นชัยกันดีกว่านะคะไปก็จะมีเป็นน้ำร้อนนะเป็นเขาเรียกอะไรนะซาวน่าใช่ไหมอ่าเลิศมากเลยนะบ่อแบบปุ๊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 บออนเซ็นแช่ออนเซ็นนะคะส่วนตรงนี้เป็นไฟร้อนๆเนาะแล้วก็อันนี้เป็นแต่งหัวต่างๆนะคะส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นพวกบอลแล้วก็เป็นตัวแพดต่างๆนั่นเองโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาแกล้งพี่ลิงกันเลยดีกว่าค่ะอันดับแรกเนี่ยเกดว่าเกดจะไม่แต่งแบบเพลิงพระนางแล้วนะเกดจะเอาพี่ลิงมาใส่อีกพวกของพวกนี้ดีกว่ามันจะได้ง่ายๆเนาะจะได้ไม่ต้องดูวุ่นวายมากเพลิงพระนางเนี่ยเขาจะต้องใส่อะไรนะที่เป็นนี่ไงมีมงกุฎด้วยนะแต่ว่ามงกุฎใน Roblox มันมีแค่ประมาณนี้เนาะ
อ๋อหอเกดเอ้ยแม่ลิงเหมือนมีตับบุ๋มตับปั๊มอะไรก็ไม่รู้เลยอะ
นี่นี่แล้วก็มีปีกด้วยนะคะเฮ้ยพี่ลิงเกดว่ามันก็สวยดีนะเนี่ย
แม่ลิงว่ามันไม่สวยเลยอะเกด
เดี๋ยวนะเราค่อยๆเดินดูอีกดีกว่านะคะเดี๋ยวนะมีอะไรอีกนี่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 เลย
ไม่เอาอะ
อันนี้อันนี้อันนี้อ่าโอเคไหมโอเคไหม
มันดูล็อกๆอะเกดไม่เลยไม่โอเคเลยอะ
นี่ไงเราก็แต่งพี่ลิงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไป เดี๋ยวดูทางนี้ก่อนนะคะ นี่แต่ว่าใส่แว่นเนี่ยมันจะใส่ติดไปที่เกตเนาะมันจะไม่ติดเป็นที่ลิงอ่า นี่ไงโอ้โหตอนนี้เนี่ยแต่งตัวอ้ายแต่งตัวพี่ลิงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> เสร็จโดยที่วิธีการเรากระโดดฆ่าตัวตายแล้วพี่ลิงก็ โผล่กลับมาแบบเหมือนเดิมไม่มีแต่งอะไรเลย
ก็ดีแล้วเกตโอ้โหจะแต่งทำไม เยอะแยะไม่โอเคเลย
นี่ไงเกตก็แต่งแล้วแต่งแล้วเราจะเอาเมดูซ่าด้วย
เมื่อกี้ไม่มีเมดูซ่าโอ้โหไม่โอเคเลย
โอเค <laughs> เรียบร้อยค่ะมีนาคีอยู่บนหัวด้วยนะพี่ลิงโคตรเท่เลยนะคะโอเคค่ะยังไงวันนี้เกดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะวันนี้เกดไปแล้วนะบ๊ายบาย
พี่ลิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับไหนบอกจะแต่งพี่ลิงเป็นเพิงพระนางไงอะไรวะเนี่ยหัวป่าอะไรก็ไม่รู้เออวันนี้ไปแล้วนะครับเอออันยองบายบายอย่าลืมกดกระดิ่งดิ้งหน่องแล้ว subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ลิงด้วยครับ
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย